สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำน้ำหมักลูกยอนะคะ สูตรนี้เราจะหมักไว้กินเองง่ายๆค่ะ เป็นสูตรชาวบ้าน แต่ต้องอาศัยระยะเวลาพอสมควรค่ะ ถ้าจะถามจริงๆว่าสูตรนี้ได้จากไหนก็คือไปศึกษาสูตรของป้าเชงนะคะ ใน ที่ป้าเชงเขาทำน้ำหมักดังๆนะคะ ส่วนผสมก็ จะมีเนี่ยค่ะ ลูกยอที่เก็บจากสวนนะคะ อาจจะมี สุกบ้างนะคะ ไม่สุกบ้าง ก็คือเป็นลูกยอหลังจากหน้าฝนที่เราไม่ได้บำรุงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกก็อาจจะไม่สวยหน่อย แต่สามารถหมักยาได้ค่ะ ยาตัวเนี้ยเราจะกินบำรุง เลือดลมสำหรับสตรีนะคะ ช่วยขับฤดูดีมากค่ะ ใครที่ เป็น ประจำเดือนแล้วชอบปวดกระดูกสันหลังนะคะ ตรงช่วงเอวนะคะ แสดงว่ามีเลือดคลั่งหรือเลือดประจำเดือนออกไม่หมดค่ะ ก็จะเกาะกระดูกสันหลังทำให้เราปวดหลัง ชอบปวดหลังเวลาหมดประจำเดือนนะคะ เราก็จะกินน้ำหมักตัวนี้จะช่วยได้มากเลยค่ะ เพราะว่าทดลองกินเองมา หลายปีแล้วค่ะ แล้วหมักทีก็เยอะนะคะ เนี่ยค่ะ จะให้ดู ที่หมักไว้ตัวนี้แช่ตู้เย็นนะคะ ออกมา จากตู้เย็นใหม่ๆเลยค่ะ จะมีไอน้ำหยดอยู่ ตัวนี้จะเป็นตัวขยายที่เราหมักได้1ปีแล้วเอามาผสมน้ำผึ้งเพื่อความสะดวกในการรับประทานนะคะ เวลารับประทานเราก็จะเทใส่แก้วเนี่ยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่แค่ประมาณเนี่ยค่ะ ก้นแก้วนะคะ ไม่ต้องถึงครึ่งแก้วค่ะ เพราะว่ารสชาติตัวเนี้ย มันจะเปรี้ยวค่ะ จะคล้ายไวน์นะคะ คล้ายไวน์แบบน้ำลูกยอเลยแหละ แต่จะไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ตัวนี้เราจะไล่แอลกอฮอล์ออกหมดแล้ว จะผสมน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็น เพื่อแบบว่าเวลาเราดื่มเนี่ย จะได้รู้สึกว่า มีรสชาติหวานค่ะ คราวนี้จะมาบอกอัตราส่วนและ วัสดุที่เราต้องเตรียมนะคะ ลูกยอ 1 กิโลนะคะ น้ำตาลโอทึ้งหรือน้ำตาลที่เราโรยหน้าเฉาก๊วยนะคะ 4 ขีดนะคะ น้ำเปล่าเราจะใช้ 1.7 ลิตรนะคะ แล้วก็ถังเนี่ยค่ะ ถังหมักนะคะ เราจะใช้ถัง PP เป็นฟู้ดเกรดนะคะ ไว้สำหรับหมักอาหารโดยเฉพาะ ไม่งั้นถ้าเราไปใช้ถังที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่าแบบ ไม่ใช่ใช้เฉพาะการ ถนอมอาหารเนี่ย มันพลาสติกอ่ะจะละลายแล้วก็ มีสารเคมีปนออกมากับ สิ่งของที่เราหมักดอง เพราะว่ามันจะเกิดรสเปรี้ยวเป็นกรดค่ะ คล้ายๆน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์ปนด้วยนะคะ ตัวเนี้ยหมักตั้งแต่ปีเท่าไหร่จำไม่ได้ค่ะ แต่นานมากๆค่ะก่อนโควิดระบาด 5-6 ปีได้แล้วมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าไม่ได้เขียนระบุอะไรไว้เลย เขียนแค่น้ำหมักลูกยอผสมน้ำผึ้งเฉยๆ เหลือเท่านี้แล้วค่ะ จากหมักถังใหญ่ๆนะคะ แจก ญาติบ้างเพื่อนบ้างที่เขาชอบ ปวดประจำเดือน แล้วก็ชอบปวดกระดูกสันหลังหลังมีประจำเดือนเนี่ย เราก็จะแบ่งให้รับประทาน ไม่เคยขายเลยค่ะ ยังไม่เคยได้เงินสักบาทเลยนะคะ ทำไว้กินเองค่ะ เพราะว่าแค่ทำไว้กินเองนี่ก็เขาเรียกว่าอะไร ก็พอแล้วค่ะ ถ้าขายนี่คงจะ หาคนซื้อยากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะ ถ้าอะไรที่มันเป็นชาวบ้านชาวบ้าน ก็ไม่ค่อยแบบอยากจะกินกันค่ะ ก็ต้องมีแบบว่ายี่ห้อติดราคาแพงๆ ขวดละพันกว่าอย่างเงี้ย ถึงจะซื้อกินกัน แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อถือในการหมักผลไม้แบบพื้นบ้านชาวบ้านด้วยนะคะ ว่าจะช่วยรักษา โรคหรือว่าบำรุงร่างกายได้นะคะ อ้อ น้ำเนี่ยคะ ต้องน้ำดื่มนะคะ ปราศจากคลอรีนนะคะ เป็นน้ำดื่มที่เราใช้ดื่มเลยค่ะ แล้วก็ไม้พายนะคะ เป็นไม้เนี่ยค่ะ ไม้เราเอาไว้คนนะคะ ในช่วงระยะเวลา 3 เดือนค่ะ ที่เราต้องคนตลอดนะคะ อาทิตย์แรกก็จะคนทุกวันนะคะ 1 สัปดาห์ นะคะ ที่เคยทำ แล้วก็เลย 1 สัปดาห์แล้ว 3-4 วันก็คนครั้งหนึ่งค่ะ แล้วพอครบ 3 เดือนนะคะ เราต้องเตรียมแรปเนี่ยค่ะ ปิดปากไม่ให้อากาศเข้าเลยนะคะ 1 ปีค่อยเปิดค่ะ คราวนี้ เราจะ ผสมให้ดูแล้วนะคะ ลูกยอเนี่ยเราล้างสะอาดดีแล้วนะคะ แล้วก็ พักสะเด็ดน้ำค่ะ เราจะเทใส่ ถังหมักเลยนะคะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ จะมีน้ำค้างอยู่นิดนึงนะคะ เรารินน้ำออกก่อน อันนี้คือรินน้ำที่ไหลลงไปเมื่อกี้ออกแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลโอทึ้งนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่ลงไปหมดนี่เลยค่ะ 4 ขีด จะแก่หน่อยนะคะ อัตราส่วนก็ลูกยอ 1 กิโล น้ำตาลโอทึ้ง 4 ขีด แล้วก็น้ำดื่ม 1.7 ลิตรนะคะ ถ้าจะบอกอัตราส่วนเป๊ะๆตามสูตรป้าเชงก็ 315 ค่ะ ผลไม้ 3 น้ำตาล 1 น้ำดื่ม 5 ลิตร อะไรประมาณนี้นะคะ เทใส่หมดเลยค่ะ เพราะว่าเรา ตวงไว้แล้วค่ะ 1.7 ลิตร เทลงไปก็จะเกิดฟองฟู่จากน้ำตาลผสมกับน้ำนะคะ เกิดปฏิกิริยานิดนึง น้ำกับน้ำตาล แล้วก็ผลไม้ หมดแล้ว หมดแล้ว อ่ะ พอแล้วค่ะ คราวนี้เราก็จะคนนะคะ คนให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายดีนะคะ แล้วเราค่อยปิดฝานะคะ หลังจากนั้นทุกๆวันนี้ก็จะมาเปิดคนวันละครั้งค่ะ 1 สัปดาห์นะคะ เพื่อนๆท่านอื่นอาจจะไม่ทำไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านอาจจะเหมือนกันค่ะ <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่เคยไปสอบถามว่าใครทำอย่างไรอะไรประมาณไหน รู้แต่ว่าเราทำแบบเนี้ยเรากินได้ไม่เป็นพิษเราก็ทำอะค่ะ รู้สึกน้ำตาลจะละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ไม้พายเนี่ยใช้ไม้พายพลาสติกก็ได้นะคะ แต่ไม่ต้องใช้โลหะนะคะ เพราะว่า เหมือนกับว่าโลหะเนี่ยจะไปทำปฏิกิริยากับกรดนะคะ กรดของน้ำตาลนะคะ ก็เลยเลือกใช้ ไม้พายทำจากไม้หรือพลาสติกแทนในการคนค่ะ เท่านี้ละค่ะ คนได้ แบบเนี้ย ทุกวัน 1 สัปดาห์ หลังจากนั้น 3 วันคนทีนะคะ ติดต่อกัน 3 เดือน แล้วก็ใช้แรปค่ะ ปิดฝาให้สนิทไม่ให้อากาศเข้าเลยนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาแบบเนี้ยทับแรปอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้เรายังไม่ใช้แรปนะคะ แรปถนอมอาหารนะคะ ปิดไว้เลยค่ะพรุ่งนี้เช้าเราก็จะมาคนทุกเช้า เท่านี้ละค่ะเสร็จแล้ว คราวนี้เราจะมาชิม น้ำตัวเนี้ย ให้เพื่อนๆดูว่ารสชาติจะยังคงที่ไหมเพราะตัวเนี้ย ไม่ได้กินนานแล้วค่ะตั้งแต่มาอยู่ต่างจังหวัดนะ ปลูกสมุนไพรกินเราก็ไปกินสมุนไพรสดแทนหญ้าพันงูเขียวค่ะ ช่วยขับเลือดลมนี่โอ้โห เขาเรียกว่ากระจายเลยค่ะแบบว่าขับเลือดเสียดีนะ เราก็เลยไม่ได้กินน้ำลูกยอที่เรา หมักไว้นะคะ ก็ จะเท ค่อนแก้วค่ะแค่นี้ค่ะ เวลาเราดื่มนะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรดื่มไม่ตรงเวลาเท่าไหร่หรอกรู้แต่ว่าต้องรับประทานอาหารเสร็จก่อนแล้วค่อยดื่มค่ะเพราะไม่งั้นก็คือ ท้องไส้เราจะว่างเปล่าแล้วทำให้เกิดกรดในกระเพาะนะคะ ดื่มหลังอาหารนะคะดื่มก่อนนอนวันละครั้งเท่านั้นนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆนะคะ ตอนดื่มแรกๆเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยา ในการที่เราเข้าห้องน้ำบ่อยค่ะคือฉี่บ่อยนั่นเองเตรียมน้ำดื่มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากเนี่ยซดตัวนี้เสร็จแล้วเราค่อย ดื่มน้ำตามมากๆค่ะ ตอนนี้เราจะ ชิมให้ ท่านผู้ชมรับชมก่อนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องดื่มก่อนนอนค่ะ แดดก็จะจัดหน่อยนะคะ พักนี้ เนี่ยค่ะเปรี้ยงเลยค่ะช่วงเย็น เนี่ยค่ะจะชิมให้ดูค่ะ อร่อยค่ะเหมือนไวน์เลยเปรี้ยวตามด้วยหวานนะคะ ยกซดเลยค่ะหมดนี้เลยเด้อ แซ่บ ไวน์ลูกยอนะคะ อร่อยค่ะเหมือนไวน์จริงๆตามด้วยน้ำนะคะหมดแก้วเลย เรียบร้อยค่ะ อร่อยจนแทบอยากจะกรึบหมดขวดเลยค่ะ ถ้ากรึบหมดขวดนี้ไม่เมานะคะเพราะว่าไล่แอลกอฮอล์ออกแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆลองทำแล้วได้ผลอย่างไรก็เอามาแชร์กันนะคะ แล้วก็ช่วยบอกด้วยว่ารสชาติที่ทำไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพดีขึ้นไหม แต่ก็คงอีกนานละค่ะ ถ้าทำวันนี้ทำปีนี้กินปีหน้าค่ะ เพราะว่าของเราเป็นสูตรหมักน้ำตาลนะคะ ต้องอย่างน้อย 1 ปีค่ะ ถ้ากินต่ำกว่านี้ไม่ดีแน่นอน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ